เอาละครับนะ วันนี้ครับ ผมก็จะมาเล่นเกมมาครับในแบบใน ในเซิร์ฟในเซิร์ฟของในแอปนะครับนะ ก็ อ่าฮะ เสียงก็จะไม่ เสียงก็อาจจะไม่ค่อยจะได้ยินนะ อืม อ่าครับ มันเริ่มเลย เฮ้ยนี่เพชรเพชรเพชร อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา อันนี้ อ่าอันนี้มีประโยชน์นะครับอ่าไปไป ไปกันไปกันไปกัน พูดทำไมไอ้คำว่ารักเอามีเอ้ามีคนจีนด้วยนะ ประเด็นคือมันมันมันคนจีน เอ้ย ประเด็นคือมันมีคนจีนกับประเด็นอะ แป๊บหนึ่งใส่ไปกัน แล้วก็ขอตั้งค่าก่อน อ่า มันดูไม่เป็นธรรมชาติยังไงก็ไม่รู้นะ ของของส่วนของผมผมก็จะไม่จัดนะ เอ้ยอือหือ เอาเลือดลด เอา อ๋อตกเลือดไม่ลดเหรอ นี่ผมก็ไม่เล่นนานแล้วนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ อืมดู นี่แหละครับเคล็ดลับเวลาเราติด บางเซิร์ฟมันก็จะใช้ไม่ได้นะ เฮ้ย ของมันเฮ้ยอะไรมันจะเอายากปานนี้ อะไรมันจะเอายากปานนี้เฮ้ย โอ้กูไม่กูไม่เอาแล้วก็ได้ เฮ้ยตรงนั้นกล่องก็มีครับ ถ้าเราขึ้นมาเอาเนี่ย ขึ้นมาข้างบน ของของของมันจะดีนะ เนี่ยเห็นเนี่ย ของมันจะดีนะ แล้วก็ แล้วก็มีเวลาในการเอาของด้วยนะเพราะว่ามันจะไม่เพราะมันจะไม่ค่อย นะ เนี่ย ไอ้นั่นมันกำลังจะมาไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นมันกำลังจะมา แป๊บนึง ไอ้นั่นมันกำลังจะมาเว้ยไอ้นั่นน่ะ เออไม่ให้มาหรอก มามันก็โดนกว่าเอา นะ มามามันก็โดนกว่าเอา นี่ มาดิ แถวแถวนี้มีกล่องคราฟไหมเนี่ย อ่านี่ไงโห ยิ่งกว่าอาหารตามสั่ง นะ ตอนนี้เราตอนนี้เราเหลือแค่อะไรเหลือแค่รองเท้ากับหมวกไอ้เหลือใช่อ่าเหลือแค่รองเท้ากับหมวกนะเอา เอามาดิ มาดิเอามาดิเอามาดิเฮ้ยมันมาเป็นปาร์ตี้กูไปแล้ว มันมาเป็นปาร์ตี้เหรอเฮ้ยมันมาเป็นปาร์ตี้ป่ะ เออเราต้องเราต้องรีบไปจากตรงสะพานนี้นะ เราต้องเราเราต้องรีบไปจากสะพานนี้นะ อ่า รองเท้าได้แล้วนะ เอามาก่อนถ้าถ้าครบห้าอันเดี๋ยวเราไปครับหมวกเอาก็ได้นะ นี่ เอ้ย เอ้ยอือหือ แป๊บนึงครับ อืม นี่ไงได้ ได้หมวกแล้วชุดชุดเหล็กเต็มตัวแล้วครับ นะ เราคือทหารผ่านศึก ใช่ เมื่อกี้อ่านั่นไงกล่อง เดี๋ยวเราจะกลับไปตรงจุดเกิดครับ อ้าวอ้าวอ้าว อะไรอะไรอะไร อะไรไอไอเกมนี้มันต้องมีผู้ผู้รอดแค่คนเดียวมันมันต้องมีผู้รอดแค่คนเดียว มันมีผู้รอดแค่คนเดียวเท่านั้น มันต้องมีผู้รอดแค่คนเดียวเท่านั้น เออ ออกไป ตอนนี้เราเราเราต้องการอาหารนะ เราจะไม่ใจอ่อนนะ เราเราจะไม่ใจเราเราจะไม่ใจอ่อนต่อใครทั้งนั้นนะ เพราะเพราะเกมนี้มัน มันจะต้องมีผู้รอดชีวิตแค่คนเดียวนะ ดาบเหล็ก ลุย นะ เพราะว่าถ้า เพราะว่าถ้ามันมีคนเอาไปเอามาเอาดาบเหล็กไปนี่ หวานหมูเลยนะครับ แต่ไม่แต่เราเราคนเหนียว เพชรด้วยดาบเหล็กเอามาครับ แล้วก็เหล็กนี่ควรจะเอามานะชุด แป๊บนึง แล้วก็เหล็กนี่ควรจะเอามาครับ ชุดชุดก็มันไม่ค่อยจะเป็นอะไรหรอกนะ อือฮึ อ่า มันมันแถวนี้มันน่าจะมี นะ มันน่าจะมีกล่องแล้วนะอ่าเหล็ก นะ มันน่ามันน่าจะมีกล่องแล้วแบบเออไอกล่องที่มันซุกซ่อนนะ แล้วแบบอืมไอไอของในกล่องนั้นมันแบบ ชุดเกราะเพชรเอนชานทั้งตัวโอ้สุดยอด สุดยอดเลย ถ้าใครได้ไปนี่แม่ง ยิ่งกว่าเทพเจ้านะ แล้วก็ดาบเพชรนะแล้วก็ธนู เวอร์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 ไปแล้วเวอร์ไปแล้วนะ เฮ้ยคนอยู่ตรงนั้นตอนนี้ อ๋อคนในเซิร์ฟเวอร์มีอยู่ประมาณหกคนนะอืมมันไม่ใช่ประมาณหรอกมันหกคนเลยแหละ นะ ตกตรงนี้ได้เนี่ย แป๊บนึง เอ้ย มา จามดังขนาดนั้นมันต้องมีใครได้ยินอยู่ป่าวะ อือฮึ เราขึ้นไปหาผู้โชคดีของเรากันครับ เฮ้ยนายเราเอาเพชรมาให้ เฮ้ยนายเราเอาอะไรมาให้ นะ เราเอาความคมมาให้นะแต่ถ้าสำหรับคนอื่นนี่มันมันอาจจะเอาลูก มันอาจจะเอาลูกตะกั่วมาให้นายก็ได้ นะ เราลองไหมครับ ลองไหม มันดาบ มันดาบเหล็กเราดาบเพชรอะ ลองลองลองไหมลองไหม เรา เรารอดเว้ย นะ เรารอดเรารอดเรารอด แป๊บนึง เอา เอา เอาแล้วกล่องไปไหนวะ อ่ะไม่เป็นไรครับ มาดิมึงมา มา เออ แม่งเห็นดาบเพชรแล้วแม่งวิ่งไง เอาเอาดิ เอาดิ เอาดิโอ้โห เอาเราเอาเราได้เปรียบครับ นะเรา นะครับเราเราเราจะรอให้คนอื่นเขา ฆ่าก็ฆ่าฆ่ากันไปนะครับ เดี๋ยวนะ ข้างล่างนี่มีน้ำไหม ข้างล่างนี่มีน้ำไหม เอออยากรู้มากเลยเนี่ย ว่ามันไม่มีน้ำ จะเอาเหรอจะเอาเหรอ จะเอาเหรอจะเอาเหรอ เฮ้ยไอ้นี่นักนักนักแคสเกมบอกเฮ้ย ไม่ไม่รู้จำ ไม่ ไม่รู้จักมันยาก นะ กินไอ้นี่ก่อนเพราะว่าไอ้นี่มัน ไอ้นั่นเยอะนะ เอา อย่าหลุดนุ้ยอย่านุ้ยอย่าหลุดนุ้ยอย่า อย่า โอ้ยกูเสียวจังเลย นะ เฮ้ยนาย นายไม่ฆ่าเราเราก็เราเราก็จะไม่ฆ่านาย นะ นายไม่ฆ่าเราเราก็เราก็จะไม่ฆ่านายนะ อ่าเอา เอาเราเอา เอาทำไมมันเหลือแค่เนี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึง ทำไมไอ้หมอนี่ทำไมมัน ทำไมครับทำไมมันช่างผิวเหลือเกินทำไมมันช่างผิวเหลือเกินทำไมมันช่างผิวเหลือเกิน ทำไมมันช่างผิวผิวเหลือเกิน ไงล่ะ ไงล่ะ ไงล่ะเรียน จี จี ครับผม นะ จี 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 ครับผมนะ อ่า <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบมินิเกมนี้นะครับอยากให้ผมเล่นต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะนะเพื่อเพื่อเป็นใจในการคลิปต่อๆไปของผมนะครับนะ เออเยอะโอ้โหโอ้ ย เกือบ นะ นะ นะครับก็สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะนะสำหรับ part นี้ครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ